สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประภัสสรกุลทอง สาขาการเงินและการธนาคารคณะบริหารศาสตร์ค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับจากการเข้าค่ายสุขใจที่พอเพียงนะคะ รู้สึกว่าผู้ใหญ่ในชุมชนให้การต้อนรับดีมากค่ะ ทั้งด้านอาหารและด้านสถานที่ทำให้เรารู้จักเพื่อนๆหลายคนต่างสาขา และได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น ตั้งแต่เช้าและนอนแต่หัวค่ำ กิจกรรมต่างๆ ก็สอนให้เรารู้ว่าความสามัคคีก็ทำให้งานสำเร็จเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำในค่ายนี้ก็คือ การทำวัด การออกกำลังกาย และทำกิจกรรมต่างๆ เช่นปลูกผัก ก็ทำให้เรารู้จักความยากลำบากในการที่จะได้อาหารมาทาน และสุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณอาจารย์กาญจนาคุ้มทรัพย์ ที่จัดทำค่ายนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการฝึกฝนนักศึกษาให้มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นขอบคุณค่ะ